เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ต่อจากนี้ไปเรามาสดับรับฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้สอนแก่ภิกษุไว้ว่า ท่านทั้งหลาย จงลุกขึ้นเถิด จงนั่งเถิด เธอทั้งหลายจะได้ประโยชน์อะไรด้วยความหลับ เพราะความหลับจะเป็นประโยชน์อะไรแก่เธอทั้งหลาย ผู้เร่าร้อนด้วยโรค คือกิเลสมีประการต่างๆ ถูกลูกศรคือราคะเป็นต้น เสียดแทงแล้วย่อยยับอยู่ เธอทั้งหลาย จงลุกขึ้นเถิด จงนั่งเถิด จงหมั่นศึกษา เพื่อสันติเถิด มัจจุราช อย่ารู้ว่าเธอทั้งหลายประมาทแล้ว ยังเธอทั้งหลายผู้ตกอยู่ในอำนาจ ให้ลุ่มหลงเลย ท่านจงลุกขึ้น เถิดภิกษุทั้งหลาย ท่านจะต้องการอะไรด้วยการหลับ ท่านผู้เร่าร้อนด้วยกิเลส อันลูกศรคือตัณหาเสียดแทงแล้ว ดิ้นรนอยู่ จะมัวหลับมีประโยชน์อะไร ท่านออกจากเรือน บวชด้วยความเป็นผู้ไม่มีเรือนด้วยศรัทธาใด ท่านจงเพิ่มพูนศรัทธานั้นเถิด อย่าไปสู่อำนาจของความหลับเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมะอื่น อย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความเป็นผู้มีความเกียจคร้าน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเกียจคร้านแล้ว อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ท่านจงยกตนของท่าน ขึ้นจากความเกียจคร้าน เหมือนช่างศรยกลูกศรขึ้นดัดฉะนั้น ท่านจงทำจิตให้ตรง แล้วทำลายอวิชชาเสีย นรชนใดมีจิตไม่ท้อถอย มีจิตไม่หดหู่ เจริญกุศลธรรมเพื่อบรรลุธรรม อันเป็นแดนเกษมจากโยคะ นรชนนั้นพึงบรรลุธรรม เป็นที่สิ้นสังโยชน์ทั้งปวงได้โดยลำดับ บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใดที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่มาถึง ก็บุคคลใด เห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมะนั้นๆเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด พึงทำความเพียรในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้วันตายในวันพรุ่ง เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ คนโง่เขลามัวแต่นอนหลับตลอดทั้งคืนและคลุกคลีอยู่กับหมู่ชนตลอดทั้งวัน เมื่อไรจะทำที่สุดทุกข์ได้เล่า การเกิดบ่อยๆ เป็นทุกข์ร่ำไป ท่านทั้งหลาย ปรารภความเพียรจงก้าวออกไป จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนา จงกำจัดเสนาแห่งมัจจุราชเสีย เหมือนกุญชรหักไม้อ้อฉะนั้น ผู้ใดจักเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ ผู้นั้นแหละจะละจะละชาติสงสารและทำที่สุดแห่งทุกข์ได้